ค่ะณัฎฐินีภรณ์จันทรโณทัย สมาชิกวุฒิสภานะคะก็ในใกล้วาระดิถีที่จะขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็ขอให้ พี่น้องประชาชนทุกคนทุกท่านนะคะมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแล้วก็ในการที่จะถึงปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นนี้ในตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปที่เป็นวันศุกร์แล้วก็จะหยุดยาวนะคะก็ขออนุญาตเตือนสักนิดนึงหรือแนะนำเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการเดินทางนะคะว่าการเดินทางช่วงนี้จะมีจำนวน ยานพาหนะหรือรถยนต์สูงมากเพิ่มมากนะคะแล้วก็จะรถติดมากแล้วก็การขับรถก็ต้องใช้เวลานานกว่าปกตินะคะก็อาจจะเกิดความเหนื่อยล้านะคะก็อาจจะมีอาการที่ง่วงหรืออาจจะทำให้เราไม่พร้อมที่จะขับรถก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนในการเดินทางต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมในการที่จะเดินทางในการที่จะขับรถนะคะไม่ไม่เมานะคะไม่กินเหล้าไม่ไม่ทำให้ร่างกายเราอ่อนล้าเหนื่อยนะคะก็ต้องพยายามทำร่างกายให้เราแข็งแรงเพื่อจะขับรถได้อย่างปลอดภัยแล้วก็กลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงในวันปีใหม่ที่จะเกิดขึ้นที่จะถึงนี้แล้วก็วันต่อๆไปค่ะ